สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะผมวันนี้เราก็ มานั่งคุยกันนะครับ มานั่งคุยกัน ในเรื่องที่ ค่อนข้างที่จะเป็น สารคดี นิดหนึ่งนะครับ หัวข้อที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือ นิติวิทยาศาสตร์ ถูกต้อง 100% จริงไหม นะครับถูกต้อง 100% ในทุกเคส หรือเปล่า เป็นหัวข้อที่ผมว่า FC หลายๆคน อาจจะยังไม่เคยฉุกคิด หรือว่าอาจจะยังไม่เคยรู้ว่า ในบางครั้งเนี่ยนิติวิทยาศาสตร์หรือกระบวนการ หา คนร้าย ในบางครั้งเนี่ย ก็สามารถผิดพลาดได้เหมือนกัน สิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวที่ผมเคยดูมาจาก สารคดีใน Netflix นะครับผม ชื่อว่า The Innocence Files นะครับ เป็นสารคดีที่พูดถึงเกี่ยวกับ การตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ ให้ผลผิดพลาด รู้สึกว่าเขาทำเรื่องนี้ มา สารคดีนี้มานานแล้ว น่าจะประมาณ 2-3 ปีนะครับที่เกิดที่มีฉายทาง Netflix หรือจะนานกว่านั้นผมก็ไม่แน่ใจ ผมเคยดู เมื่อปี2ปีที่แล้วเกือบ2ปีที่แล้ว แล้วก็กลับมาดูอีกรอบหนึ่งเมื่อเร็วๆนี้ ก็เลยคิดว่าถ้าหากว่ามีโอกาส อาจจะมาเล่าให้ FC ได้ฟัง ในเรื่องราวที่น่าสนใจมาก แต่ว่า สิ่งที่ผมจะเล่าเนี่ยอยากจะ ให้เพื่อนๆจำไว้นิดนึงครับว่า เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ 40 ปีที่แล้ว แล้วก็ เป็นช่วงที่ นิติวิทยาศาสตร์ยังมีเทคโนโลยีที่ไม่ได้ ดีนักเหมือนในปัจจุบัน อันที่3ก็คือถึงแม้ว่า นิติวิทยาศาสตร์ ในวิธีการนั้นๆที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย มันมีข้อผิดพลาด แต่ว่า เขาก็ยังมีการใช้อยู่ เพื่อประกอบ ในทางคดี นะครับ ดังนั้น ในเคสที่ผมพูดอาจจะมีข้อผิดพลาดแต่ในบางเคส เขาอาจจะ ยังใช้อยู่ ในการประกอบคดีนะครับ โอเคเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับผม ในสารคดีเรื่องนี้เนี่ยได้พูดถึง กรณีศึกษา ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงปี 1980 ในยุคที่ DNA ยังเพิ่ง เริ่มต้น ยังไม่ถูกนำมาใช้ใน การสืบสวนสอบสวน วันนั้น มีเด็กสูญหายออกจากบ้าน แล้วก็พบเป็นศพในตอนเช้า มีนักโทษคนหนึ่งชื่อเลนอน ได้ถูกดำเนินคดีในเรื่องนี้ แล้วก็ ถูกตัดสิน จำคุกตลอดชีวิตเพราะว่า บนร่างกายของเด็ก มีรอยกัด ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยได้ให้ ทันตแพทย์ หรือผู้เชี่ยวชาญทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ทางด้าน ทันตกรรมนะผมได้มาตรวจสอบรอยฟัน ที่อยู่บนร่างกายของน้อง แล้วก็ลองเปรียบเทียบกับ ฟันของนายเลนอน ซึ่งจริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยมีคน ที่เป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยหลายคนมากแต่เนื่องจากว่า รอยฟัน ของนายเลนอนกับรอยฟันที่ ทันตแพทย์ท่านนี้เนี่ย ระบุไว้ ว่า เป็นของนายเลนอนจริงแท้อย่างแน่นอน ได้ให้ความเห็นแบบนี้ ดังนั้นศาลจึงมี คำพิพากษา ลงโทษจำคุกตลอดชีวิตกับนายเลนอน อันนั้นคือคดีแรกนะครับ คดีที่สอง เกิดขึ้นกับนายเคนเนดี หลังจากที่ นายเลนอน โดน จำคุกไปไม่นานนะครับไม่นาน คดีที่สองของนายเลนอนก็ลักษณะคล้ายๆกันเด็กถูกนำออกจากบ้าน โดนข่มขืน แล้วก็ไปทิ้งไว้ในบึง ตอนวันต่อมาพบ เป็นศพแล้วก็ มีร่องรอยของการกัดตามร่างกาย ในตอนนั้น ก็มีคนตั้งข้อสงสัยเหมือนกันว่าทำไม ถึงมีเด็ก ถูกกระทำในเหตุที่คล้ายๆกับ คดีแรกเพราะว่านายเลนอนถูกจำคุกไปแล้ว แต่ว่าก็ไม่ได้มี การสงสัยอะไรต่อนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นการทำเขาเรียกว่าพฤติกรรมลอกเลียนแบบ นายเคนเนดีก็เลยถูก จับแล้วก็ ถูกตัดสินประหารชีวิต เพราะว่าหลักฐานก็คือรอยของฟันนะครับ อาจจะมีเขาเรียกว่าหลักฐานชิ้นอื่นๆด้วยในตอนนั้น อย่างเช่นมีความเกี่ยวเนื่อง กับ ครอบครัวเด็ก แล้วก็อีกหลายๆอย่าง ซึ่งทำให้ ไม่สามารถที่จะถูกตัดออกหลังจากที่ถูกจำคุกไปประมาณไม่กี่ปีนะครับ นายเคนเนดีก็ได้ทราบข่าวว่ามีโครงการหนึ่งชื่อว่าโครงการผู้บริสุทธิ์ที่ถูกก่อตั้งขึ้นในรัฐนิวยอร์ก เจ้าของโครงการก็ได้ เกริ่นในตอนขึ้นต้นสารคดีนะครับว่า เขามีเคสที่ เกี่ยวกับแบบนี้เยอะมาก เคสที่ผู้ต้องหา ได้เขียนจดหมายมาที่โครงการว่าเขาไม่ได้กระทำผิด แต่ว่า มีการถูกตั้งเป็นคดี ถูกใส่ร้าย แล้วก็ดำเนินคดี จนได้รับโทษจำคุกนะครับ นายเคนเนดีก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ส่งจดหมายไป แล้วก็อาจจะไปเข้าเงื่อนไขอะไรต่างๆโครงการนี้ ก็เลยตั้งทนายขึ้นมาตรวจสอบข้อมูล ในตอนนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือ เขาลองไปตรวจสอบดูว่า ยังมีวัตถุพยานหลงเหลืออยู่ไหมของนายเคนเนดีโชคดีที่ยังเหลืออยู่ เขาก็เลยได้ส่ง วัตถุพยานที่เป็น ชุดตรวจการข่มขืน เพื่อไปหา DNA ว่าตรง กับของเคนเนดีไหม ผลปรากฏว่า ผลของ DNA ในชุดตรวจข่มขืน ไม่ตรงกับ DNA ของนายเคนเนดี ทุกคนก็ดีใจครับว่าท้ายที่สุดแล้วนายเคนเนดีน่าจะได้รับการปล่อยตัวในทันที แต่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ ผลออกมาก็คือว่า มีคนตั้งข้อสันนิษฐานว่าถึงแม้ว่านายเคนเนดี ไม่ได้ ล่วงละเมิดทางเพศเด็กหญิงคนนี้แต่อาจจะมีส่วน ในคดีฆาตกรรมนี้ก็ได้ จึงมีการตั้งทนายเข้ามารื้อฟื้นคดีอีกรอบหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่ง ซึ่ง ทีนี้เขาก็เลยส่ง ชุดหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยไปให้กับ นายแพทย์ท่านหนึ่งในการตรวจ ซึ่งไม่ได้มีเฉพาะของนายเคนเนดีนะครับไม่ได้มีเฉพาะของนายเคนเนดี เขามี หลักฐานพวก คราบเลือดอะไรต่างๆของคนบุคคลอื่นไปด้วยกลายเป็นว่า ชุดหลักฐานนั้นน่ะ มี DNA ของคนคนหนึ่ง ตรงกับ ชุด ตรวจการข่มขืน ก็เลยได้ผู้ร้ายตัวจริงขึ้นมา จากการตรวจ DNA เป็นเรื่องที่โชคดีนะครับผม ตอนแรกเนี่ยคือหาตัวผู้กระทำความผิด DNA ไม่ตรงกันแต่เขาไม่ปล่อยตัวก็เลยต้องทำการสืบเพิ่มก็คือเอาชุดตรวจ ที่ตรวจสอบผู้ร้ายต่างๆผู้ต้องสงสัยเนี่ยเอาไปตรวจอีกรอบหนึ่งผลปรากฏว่าเจอผู้ร้ายนะครับผม เขาก็เลยได้จับกุมผู้ร้ายตัวจริง ผู้ร้ายตัวจริงก็ได้รับสารภาพว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเขาบอกว่าในวันนั้นเขา เสพโคเคน จนประสาทหลอน แล้วก็ทำให้เกิดคดีนั้นเกิดขึ้นมา ไป ลักพาตัวเด็ก แล้วก็ เกิดเรื่องราวขึ้นมานะครับผม ตำรวจก็เลยได้สืบไปอีกหนึ่งอย่างว่าแล้ว คุณได้ทำเป็นตัวผู้ร้ายคดี ของนายเลนนอนหรือเปล่าอีกคดีหนึ่งที่เกิดมา ก่อนนั้น ตอนแรก นาย เขาชื่อจอห์นสันนะครับผม จอห์นสันเขาก็ปฏิเสธ แต่ว่าตำรวจได้กล่อมบอกว่าถ้าหากว่าคุณได้พูดแล้วเนี่ย คุณอาจจะสบายใจขึ้น สักพัก นายจอห์นสันก็เลยรับสารภาพว่าเป็นคนที่ทำทั้งสองคดี ว่าเป็น ทั้งของเคนเนดีด้วยแล้วก็ของเลนนอนด้วย เขาก็เลยถามว่า คุณได้ไปกัด คุณระหว่างที่คุณ ทำร้ายน้องเนี่ย คุณได้ไปกัดน้องไหม ผู้ร้ายตัวจริงก็ได้ตกจอห์นสันก็ได้ตกใจนะครับเลยบอกว่าผมไม่เคยกัดใครเลยผมไม่เคยกัด แล้วก็ยังตกใจว่า เขาก็ตกใจว่ามีใคร ที่นำร่างจาก บึงขึ้นมาแล้วมากัดหรือเปล่า จึงมีการสอบสวนในเรื่องนี้นะครับ เขาบอกว่า โดยทีมทนายนะครับทีมทนายก็ทำการตรวจสอบ แล้วก็เช็คดู มีการตรวจสอบโดยการใช้ ร่างของ หมูลูกหมูนะครับผม เอามาทดสอบนะครับผม ผลปรากฏว่า ร่องรอยการกัดที่เกิดขึ้น เป็นรอยกัดของกุ้ง ที่อยู่ในบึงนะครับที่อยู่ในบึง สุดท้ายแล้ว ก็มีการรื้อฟื้นคดีนี้ใหม่ขึ้นมา โดยการ ช่วยเหลือของทนายของโครงการ ก็ทำให้ ทั้งสองคนนี้ หลุดพ้นจากคดีที่เกิดขึ้น แต่ว่าก็ นายเลนอนก็ติดคุกไปประมาณ14 ปี 14 ถึง 18 ปีครับผมประมาณ18 ปี แล้วก็ ในก็เกือบ 10 ปีเหมือนกัน อันนี้ก็เป็น เคสตัวอย่างหนึ่งนะครับเอาสั้นๆก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะยาว ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาเล่าต่อนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ Mayday Story สวัสดีครับ